ธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยภาวะเศรษฐกิจเดือนกันยายนที่ผ่านมาขยายตัวในอัตราชะลอลงจากผลกระทบของสถานการณ์น้ำท่วมโดยเฉพาะการส่งออกอิเล็กทรอนิกส์ไปยังยุโรปและญี่ปุ่นเช่นเดียวกับภาคการท่องเที่ยวเริ่มได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแล้วการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจโลกและสถานการณ์อุทกภัยคาดว่าจะส่งผลต่อภาคการผลิตในระยะต่อไปสะท้อนจากความเชื่อมั่นของภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจที่มีความกังวลต่อความไม่แน่นอนเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจและความต้องการจากตลาดในประเทศและต่างประเทศมากขึ้น กระทรวงพาณิชย์เร่งระดมน้ำดื่มในสต็อกจากโรงงานในต่างจังหวัดเข้ามาจำหน่ายในกรุงเทพและปริมณฑลผ่านทางห้างค้าปลีกต่างๆโดยวันนี้ระดมเข้ามาแล้วกว่า 2 ล้านขวดและคาดว่าจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องทุกวันอีกไม่ต่ำกว่าวันละ 1 ล้านขวดรวมถึงบางส่วนจะมีการนำเข้าจากต่างประเทศโดยห้างค้าปลีกซึ่งจะทำให้สถานการณ์ขาดแคลนน้ำดื่มในพื้นที่ประสบอุทกภัยดีขึ้นทั้งนี้หากพบการขายเกินราคาให้แจ้งได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายใน 1569 มีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน 7 ปี ปรับไม่เกิน 140,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้เพิ่มขยายเวลาการยกเว้นค่าผ่านทางของทางพิเศษทั้ง 3 สายทาง คือทางพิเศษฉลองรัฐ ทางพิเศษบูรพาวิถี และทางพิเศษกาญจนาภิเษกออกไปจนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนเวลา 24 นาฬิกาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนให้สามารถสัญจรในช่วงที่เกิดอุทกภัยได้สะดวกยิ่งขึ้นเนื่องจากภาวะน้ำท่วมในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังไม่คลี่คลายหลังได้ยกเว้นเก็บมาตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมจนถึงวันนี้ การประปานครหลวงเร่งเสริมคันตลอดแนวคันคลองบริเวณคลองประปาช่วงวัดนาวงเขตหลัก 6 จังหวัดปทุมธานีหลังมีน้ำล้นเข้าคลองประปาออกมานอกจากนี้กปน.ได้เช่าเรือโป๊ะเพิ่มเติมเพื่อดำเนินการเสริมแนวคลองบริเวณใกล้จุดตัดถนนศรีสมานและประสานงานกรมเจ้าท่าและบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดนำเรือโป๊ะเข้าดำเนินการบริเวณถนนแจ้งวัฒนะศรีสมานทั้งนี้กปน.ได้ตั้งศูนย์ประสานงานบริเวณใกล้วัดนาวงรวมทั้งได้ประสานงานกับสำนักงานเขตหลักสี่เพื่อเสริมแนวป้องกันช่วยเหลือชาวบ้านย่านหลักสี่ด้วย